สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิดบ้านหรูแปดชั้นเศรษฐีมีลูกเมีย สามสิบสี่ คนให้ทุกคนอยู่ด้วยกัน สุดอลังการงานสร้างเปิดชีวิตมหาเศรษฐีมีเมีย ยี่สิบ คนสร้างคฤหาสน์แปดชั้นมูลค่า สี่ร้อย ล้านยิ่งใหญ่สมฐานะชีวิตที่ผู้ชายทั่วโลกเห็นแล้วต้องพากันอิจฉาเขาคนนี้มีธุรกิจผู้นำด้านอุตสาหกรรมการขนส่งเครื่องจักรกลอันดับหนึ่งในสามของเอเชียไม่เพียงแต่เศรษฐีได้รับการยกย่องจากผู้คนเท่านั้นแต่ชีวิตด้านความรักของเขาก็ทำให้ผู้คนทึ่งอยู่เหมือนกันชายผู้มีอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีมีภรรยา สี่ คนและลูกๆอีก สิบสี่ คนอีกด้วยเป็นไงล่ะเสน่ห์แรงไม่เบาแต่ที่จริงแล้วข้างกายเขายังมีสาวๆวัยอ้อๆรายล้อมอีกกว่า สิบหก คนสื่อต่างประเทศรายงานเขาคือหูฮั่นเหยียนเพื่อให้ภรรยาและลูกๆกว่า สามสิบสี่ ชีวิตที่อยู่รอบข้างมีชีวิตที่มีความสุขเขาตัดสินใจสร้างคฤหาสน์หรูแปดชั้นรวมมูลค่ากว่า สี่ร้อย ล้านบาทที่เมืองซินจูทุกชั้นมีบริเวณกว้างและตกแต่งภายในราวกับพระราชวังผู้ชายที่รู้จักการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแบบของเขาได้สร้างชั้นยอดของคฤหาสน์ให้หรูหราที่สุดไม่เพียงแต่มีการตกแต่งภายในอย่างงดงามเท่านั้นแถมยังสร้างห้องน้ำพื้นที่กว้างมากรอบคฤหาสน์ของเขาก็ปลูกต้นดอกซากุระที่เขาชื่นชอบเต็มไปหมดแม้ว่าเขาจะมีลูกมากมายแต่เขาก็แสดงความรักและดูแลทุกคนทั่วถึงไม่ขาดตกบกพร่องทุกคนได้รับความรักเท่าๆกันอย่างไม่มีปัญหา ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ